สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งยางที่บ่ได้หยอดน้ำกรดตั้งแต่มื้อวานตอนเที่ยงเนาะ อันนี้ก็เป็นมื้อนี้มื้อใหม่ตอนเที่ยงนะครับ ก็เริ่มแข็งแล้วครับ แต่ว่ายังบ่แข็งเบิดเนาะ อาจสิเหลือทางกลางๆนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลายๆต้นเนาะ อืม ต้นนี้ก็ยังบ่แข็งครับ เริ่มเป็นยังเป็นน้ำอยู่ทางกลางเนาะ ตัวนี้ออกหน่อยพี่น้อง แข็งละ ตัวใดออกหลายๆน้ำเลี้ยงมันก็สิหลาย นานแข็งแน่ นี่ก็ยังบ่แข็ง นิ่มๆพี่น้องเป็นนิ่มๆ มื้ออื่น มื้อแลงนี่ประมาณ มื้อแลงผมก็สิกรีดเนาะ มื้อแลงนี่ก็เราก็สิพลิกได้นะครับ เราก็สิพลิก มาไว้ทางข้างนะครับ แล้วก็สิกรีดใส่นะครับ ข้อเสียของมันที่กรีดช้าคือเราก็ต้องมาพลิกจั่งซี้ครับ ถ้ามันพลิกหลายพลิกหลายจนมันมีช่องเหลือแค่นี้นะ มันก็ต้องยับถ้วยใส่ให้ตรงนะพี่น้อง บ่แม่นกรีดใส่ว่าแต่ตรงถ้วยมันก็บ่ได้พี่น้อง ต้องกรีดให้ตรงหม้องที่มันลงไปใต้สุดนะครับ มันก็เลยช้าเนาะ ไปเบิ่งแถวนั้นพี่น้อง ครับ ทางเทิงนี่มันก็สิเริ่ม เริ่มถืออากาศเริ่มแข็ง คือว่าล่ะพี่น้อง มันกรีดหน้าฝนบ่ได้ คันฝนห่ำก็เบิดเลย อันนี้ยังเป็นจงรวงอยู่เนาะ นี่ ผมสิเฮ็ดให้มันออกมาจากหม้องมันกาม มาเบิ่งชัดๆว่ามันแข็งไปหลายปานใดแล้วมื้อหนึ่ง พี่น้อง ทางใต้ๆมันก็แข็งอยู่ ทางกลางมันยังบ่แข็ง ทางใต้ๆเริ่มเป็นโคนละ แต่คือว่าแล้วครับช่วงนี้นะน้ำเลี้ยงมันหลายครับ มันก็เลยโดนจักหน่อย อันนี้ก็แล้วๆเนาะ แต่ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งผลงาน บ่กรีด เอ่อ บ่เหยาะน้ำกรด อันนี้ก็มาอัปเดต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาเบิ่งอีกพี่น้อง